หลายๆคนที่เป็นคนเทรดทองเนี่ยไม่ได้มองทองเหมือนทองคำเป็นก้อนๆแบบเรานะครับเขามองทองเป็นอัตราแลกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ พฤติกรรมของอัตราแลกเปลี่ยนที่เคลื่อนไหวรุนแรงแบบนี้ ทองคำขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อีเวนต์ภายในสองวัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในโลกของอัตราแลกเปลี่ยนหรือ commodity เนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับก็เป็นไปได้นะครับในแง่ของนักเก็งกำไรเนี่ยก็คุ้นเคยกับสภาพของสินทรัพย์แบบนี้นะครับแต่ผมต้องเรียนตรงๆว่า อย่างที่คุณฮาร์ดบอกนะครับเราครบเครื่องมากในช่วงสงกรานต์นี้ทุกรูปแบบนะครับ ตอนที่มันลงมาที่ในชุดที่ว่าสงกรานต์เนี่ย ภาพของนักวิเคราะห์ในฝั่ง trader เนี่ย บอกได้เลยว่าไม่มีใครเชื่อว่าทองจะขึ้นไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญได้
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ข้อแนะนำหลายๆข้อเนี่ยหลังจากมีแนวต้านหลุดแนวต้านหลุดแนวรับมาเยอะมากเนี่ยไอ้แนวรับก็เป็นแนวต้านเนี่ยก็เชื่อว่า สองสาม แนวต้านที่ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เนี่ยเอาอยู่เอาอยู่หมายถึงว่าน่าจะพ้นไม่ได้นะครับ
ผ่านผ่านยากครับ
แต่อำนาจเงินเหมือนกันครับอำนาจเงินอีกฝั่งหนึ่งที่คน มีความเชื่อเรื่องทองคำ นะครับไม่ใช่แค่คนเอเชียทั้งโลกครับ ก็กำเงินมาซื้อทอง เพราะถือว่าทองยังไงก็ตาม ถ้าคุณมีไว้ส่วนหนึ่งก็ยังดีกว่าถือกระดาษ อันนี้ผมถือว่าเป็นอันหนึ่งที่อยากจะบอกว่า คนถือทองคำก็ไม่ต้องกลัวครับ คุณนัทโทษทีผมมีสไลด์หนึ่งนะครับ อ่านี่ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันดีอีกอันหนึ่งนะครับเราเราไม่ค่อยคุ้นกับ ทองคำในสกุลอื่นนะครับ นี่ทองคำในสกุลของเยนนะครับ ทองคำในสกุลของเยนเนี่ยสองศูนย์หนึ่งหนึ่งเนี่ยถือว่า record high นะครับ แต่ทองที่ตกมาตลอดเนี่ยสองศูนย์หนึ่งสอง สองศูนย์หนึ่งสามเนี่ย ทองในรูปของเยนเนี่ยไม่ได้ตกนะครับ ขึ้นตลอด แล้วเมื่อเพิ่งต้นต้นปีนี้เองเนี่ยทองคำในรูปของเยนเนี่ยคือทำ record high ลองนึกภาพดูนะครับว่าเราคนไทยถือเงินบาทซื้อทองแล้วเงินบาทแข็งเอาแข็งเอาแข็งเอานะครับเรามีอำนาจซื้อสูงขึ้นทองถูกจริงๆแล้วเป็น benefit กับคนซื้อทองนะครับทองคำในเมืองไทยเนี่ยคนไทยซื้อทองถูกมาก นะครับอยากซื้อทองในรูปของเงินเยนที่ญี่ปุ่นเนี่ยซื้อแพง นะครับแต่คนญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นคนที่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว การซื้อทองของที่ญี่ปุ่นเนี่ย ซื้อทองเพื่อปกป้องการอ่อนค่าของเงิน ตราของเขาเอง เขามองว่าหลังจากมีมาตรการที่รัฐบาลใหม่เขาชัดเจนว่าจะลดค่าเงินต่อสู้กับเงินฝืดของเขานะครับกับการให้เยนอ่อนนะครับ ชัดเจนเลยว่าทิศทางเยนอ่อนคนก็หันมาซื้อทอง เพราะซื้อทองตอนนี้มั่นใจเลยว่าตัวคูณของการซื้อทองในรูปของเยนเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลขที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ชัดเจนกราฟก็บอกอย่างนั้นนะครับ ทีนี้อำนาจเงิน ในฝั่งที่เป็นผู้ซื้อ อาจจะเรียกว่ารายย่อยก็ตาม หรือนักสะสมก็ตาม หรือวัตถุประสงค์ในการลงทุนก็ตามเนี่ยอำนาจตรงนี้ยังคานอยู่กับเรื่องทองคำผมจึงเรียนว่าถึงแม้อย่างไรก็ตามเนี่ยทองคำปัจจุบันเนี่ยมัน drive ด้วยกลไกของการ trader อย่าไปฝืนมันเลยครับ เราต้องเข้าใจตรงนี้จริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าทองถูกยังไงก็ตามเนี่ยลองดูจังหวะในการลงทุน ถ้าอยากจะซื้อก็คุมนิดหนึ่งว่าจะซื้อตรงไหนดีที่สุดนะครับ กำลังบอกว่า ด้วยปัจจัย ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ทองคำยังยังถือว่ายังอยู่ในมือคนเทรดยังอยู่ในมือโบรกเกอร์ยังอยู่ในมือ hedge fund นะครับ แต่ทองคำโดยสถานะจริงๆเนี่ย มันยังอยู่ในมือของคนที่เป็นประชาชน ผมเรียกว่าอย่างนั้นนะครับ ประชาชนก็ยังซื้อทองอยู่ ผมเชื่อได้ว่าแมตช์นี้เนี่ยไม่เหมือนแมตช์ที่ทองมัน bubble ที่มันขึ้นไปแรงๆนะครับ ประชาชนยังส่วนใหญ่ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นฟองสบู่หรือว่าวันนี้ซื้อทองวันนี้พรุ่งนี้ขึ้นนะครับ เที่ยวนี้เนี่ยคนซื้อทองรู้อยู่แล้วว่าข่าวแวดล้อมเนี่ยใครๆก็พูดขาลง ทำไมคนยังซื้อทองอยู่ จริงๆแล้วเนี่ยผมถึงว่า logic ของคนซื้อทองเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อทองเขาว่าเขาไม่ได้ซื้อทองเพราะว่าเขาอยากจะได้ผลตอบแทนเป็นกอบเป็นกำเป็นกำไรหรือเทรดนะครับ แต่เขาซื้อเพราะว่าเขาอยากจะมีทอง นะครับ ในอดีตอาจจะมีสร้อย สามสี่ เส้นมีแหวนหนึ่งวงมีอะไรก็ตามแล้วขึ้นก็ขายหมดแล้ว ทองถูกมาเคยแต่ได้ยินทองสองหมื่นกว่า วันนี้อยู่ตื่นขึ้นมาหมื่นกว่า ไม่รู้ใครพูดขาลงฉันไม่สน ฉันมีเงิน ฉันกำเงินไปซื้อทอง ต่อคิว ต่อคิวเยาวราช เนี่ยร้านคุณตายเนี่ยเป็นกิโลจริงๆนะครับ ต่อคิวกันจริงๆนะครับ แล้วก็ก็ซื้อกันแบบแบบจริงๆนะครับ ตั้งใจซื้อทอง ต่อคิวไปราคาขึ้นไปก็ยังซื้ออยู่ดีนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะซื้อทอง นะครับ ดังนั้นเองเนี่ยตัว balance ของเรื่องของเงินตราเนี่ยอำนาจของเงินนะครับ ในฝั่งที่เป็น รายย่อยที่เป็น power ของการซื้อ กับอำนาจเงิน ที่เขาปั๊มมาโดยที่ไม่สนใจ ว่าค่าเงินก็เป็นอย่างไรนะครับ มันก็จะมีภาพหลาย ๆ ภาพที่ผมอยากจะจะบอกว่าเป็นคอมเมนต์ส่วนตัวว่า จริง ๆ เนี่ยอเมริกาเองเนี่ยได้ออกจาก gold standard มานานมากตั้งแต่ยุคนิกสัน นะครับ แต่ว่าในอดีตเนี่ยเขาพิมพ์แบงค์ทุกๆดอลลาร์เนี่ย ดอลลาร์ทุกดอลลาร์เนี่ยมันต้อง back ด้วยทองนะครับ ทุกดอลลาร์เลยนะครับ กี่ดอลลาร์ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยในการทำ gold standard เริ่มต้นเนี่ยมัน back ด้วยทองทุกดอลลาร์ หมายความว่าถ้าคุณไม่มีทองเนี่ยคุณพิมพ์ดอลลาร์ไม่ได้ นะครับ แต่ด้วยความเป็นมหาอำนาจเขาเขาบอกว่าไม่เอา อย่างนั้นเศรษฐกิจเขาไม่โต เขาอยากให้คนใช้ดอลลาร์เขาก็บอกว่ายกเลิก กฎหมายนี้ยกเลิก คนเขียนได้ยกเลิกได้ ทองไม่ต้อง back ด้วยดอลลาร์แล้วก็พิมพ์แบงก์เอาพิมพ์แบงก์เอา มันก็ตีเช็คไปเรื่อยตีเช็คแบบไม่มีไม่มีหลักประกันทั้งสิ้นนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย อเมริกาเองก็มีปัญหา ปัญหาหนี้สาธารณะที่ว่าพูดกันมากๆเนี่ยอเมริกาเยอะกว่าเยอะ นะครับปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจ recession อเมริกาก็เยอะกว่าเยอะแต่ท้ายสุด อเมริกาก็ยังใช้เรื่องของดอลลาร์ในการเรื่องการพิมพ์ดอลลาร์ออกมาอยู่ดีโดยไม่ได้สนใจนะครับวันนี้ทองคำ โดนดูเหมือนทำให้ด้อยค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับ ภาพของผมก็คือว่าตอนนี้ หลายๆอย่างในนโยบายทางการเงินของอเมริกาเอง การ cheer up ฝั่งอเมริกาเองเนี่ยพยายามทำให้ดอลลาร์ตัวเองดีขึ้น เชื่อไหมว่าหลายๆคนเนี่ยที่เป็นนักวิเคราะห์ ก็ไม่ได้มองในมุมนั้นนะครับ คือเขายังมองเหตุผลไม่ออกว่าดอลลาร์มันจะดีขึ้นมาได้อย่างไรในเมื่อเศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะครับ ปั๊มเงินมาในปริมาณ แปดหมื่นสี่พัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่งเดือนเนี่ย คุณไปคูณด้วยสาม สามสิบแล้วกันนะครับ เป็นเงินปริมาณที่จินตนาการไม่ออกว่าเยอะขนาดไหน นะครับ โดยโดยตรรกะโดยวิธีคิดยังไงก็ตามเนี่ยดอลลาร์ต้องด้อยค่าไปเรื่อยๆแล้วทำไมทองในรูปถึงดอลลาร์มันถึง อ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์ปัจจุบันนี้นะครับในมุมผมเนี่ย ในเทรนด์ระยะยาวกลางและยาวเองแล้วเนี่ย ไม่ว่าอะไรก็ตาม จะเกิดขึ้นในอนาคต ในส่วนตัวเนี่ยยังมีความเชื่อว่า ทองในรูปแบบของดอลลาร์เนี่ยยังสามารถขึ้นได้ นะครับอันนี้บอกในภาพนั้นอยู่นะครับ ตอนนี้เวลาพูดถึงทองเนี่ยต้องพูดว่าอยู่ในสกุลเงินแบบไหนนะครับเงินของรูปีอ่อนค่าก็สูงมากนะครับ
ครับ
เงินของเวียดนามเองเนี่ย ผมว่ากราฟก็ไม่ไม่ต่างกับญี่ปุ่นนะครับทองขึ้นมาโดยตลอดเหมือนกันนะครับ เราก็ต้องเรียนให้ทราบว่าในวงการของพวกเราเนี่ยเดี๋ยวนี้เราก็ได้ยินข่าวว่าพรีเมียมมันสูงขึ้นทองพรีเมียมสูงขึ้นพรีเมียมสูงขึ้นนะครับในข้อเท็จจริงคือทองในโลกตอนนี้ขาดตลาดนะครับ
หมายความว่าคนคนอยากซื้อ
คนอยากซื้อแต่คนที่
มากกว่า supply ที่มี
supply ที่เป็นเหมืองคนที่เป็นโรงงาน refinery จริงเนี่ยผลิตทองไม่ทันนะครับตอนนี้นะครับทองก็ยังขาดตลาดอยู่นะครับ ก็เป็นภาพเป็นมุมคิดให้เห็นว่าบทบาทของทองคำเนี่ยอยู่ในสองลักษณะนะครับ อาจจะมุมในพูดนี้ของราคาเนี่ยมันกำลังงัดกันอยู่นะครับตอนนี้ยังอยู่ในจุดสมดุลไหม equilibrium ไหมยังตอบไม่ได้นะครับแต่ท้ายสุดจะบอกว่าถ้าคุณซื้อทองนักลงทุนทองเนี่ยซื้อทองเนี่ยขอให้เข้าใจทองให้ชัดเจนว่าทองคำเนี่ยซื้อไปทำไมและมีคุณสมบัติอะไร แล้วก็ ความมีเสน่ห์หรือความที่มีค่าเขาว่ามีค่าภายในคือ intrinsic value เนี่ยค่าภายในของทองคำเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าคุณให้ให้ค่าเองนะครับมนุษย์ทั่วโลกเนี่ยให้ค่าทองคำเหมือนกันหมดผมอยากจะพูดตรงนี้ครับ
อืมครับขออนุญาตมาที่คุณหมอกฤชรัตน์นะครับผมคือตอนนี้เรา ตกลงกันละว่าในแง่ของผู้เล่นตลาดเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบทางด้านของคุณบุญเลิศก็ฉายภาพชัดเจนนะครับว่าฝ่ายซื้อนะครับก็คือพวกเราเนี่ยก็ยังเห็นอยู่ว่าถ้าหากว่าราคาทองคำลดลงมาเนี่ยเราก็จะเข้าไปซื้อแต่ขึ้นขึ้นอยู่กับสกุลเงินด้วยนะครับว่าสกุลเงินนั้นเป็นอย่างไรนะฮะนั่นคือข้อที่หนึ่งส่วนข้อที่สองก็คือว่าทางด้านของต่างประเทศผู้เล่นรายใหญ่เนี่ยจริงๆเขามีเครื่องไม้เครื่องมือค่อนข้างเยอะอย่าง เอส พี แอล การขายโดยที่ไม่ได้มีทองอยู่แต่เป็นการ short ลงมาเนี่ยนะฮะก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่กดดันราคาทองคำลงมาทีนี้คำถามก็คือว่า scenario ที่คุณหมอมองตลอดทั้งปีนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นในรูปแบบไหนได้บ้างอย่างในเรื่องของ money supply ที่เป็นพลังอำนาจเงินเนี่ยที่มันทำให้ราคาทองคำขึ้นมารอบที่ผ่านมาเนี่ยเพียงแค่เขาส่งสัญญาณนิดเดียว แล้วในเรื่องของราคาทองคำก็ลงมาทั้งที่จริงๆไม่ได้มีการทำจริงๆเลยนะฮะเป็นแค่การพูดเฉยๆ คือฝั่งซื้อกับฝั่งขายเนี่ยใครมีโอกาสชนะในปีนี้มากกว่ากันมอง scenario ยังไงบ้างเอาแบบลึกสุดใจกับมีโอกาสที่จะกลับขึ้นมาได้แบบ คิดว่าคาดไม่ถึงนะฮะ
คือผมว่าท่านท่านลงทุนต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่พูดเห็นไหมครับว่ามันมีความหลากหลายในไอเดียแล้วก็มีความหลากหลายในปัจจัย สิ่งที่ชัดเจนก็คือราคาทองคำนั้นเนี่ยขึ้นลงไม่ได้อยู่ที่ factor เดียว เขาเรียกว่าเป็น multifactorial หรือเป็นปัจจัย เสริมเยอะแยะไปหมดเลย อันนั้นคือสิ่งที่ท่านต้องเข้าใจว่ามีปัจจัยที่จะมากระทบกับราคาทองคำได้เยอะมากแต่ปัจจัยหลักอยู่ที่เรื่องของค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นั่นเอง นะครับคราวนี้เผอิญมันก็มาไกด์วิธีการเล่นกับค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในชนิดของการที่มี asset ค้ำประกัน กับชนิดที่ใช้เครดิตค้ำประกัน ถ้าไม่ใช่อเมริกาคงไม่มีเครดิตขนาดนี้ก็คือสามารถทำเครดิตเข้ามาแทนที่จะมีสินทรัพย์เพื่อการค้ำประกันเช่นทองคำคราวนี้ถ้าเรามาถามกันว่าเอ๊ะในเมื่อ demand ซื้อมันมากขนาดนี้จนมันไม่พอแล้วมันทำไมถึงตก ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วในโลกยุคปัจจุบันมันได้เปลี่ยนเป็นโลกของเทคโนโลยีไปแล้ว โดยเฉพาะในโลกของประเทศที่พัฒนา เป็นโลกของเทคโนโลยีเป็นโลกของไฮเทคทั้งหมดนั่นหมายความว่าการซื้อขายด้วย physical นั้นมีปริมาณน้อยกว่าการซื้อขายผ่านระบบ Exchange Market เนี่ยเป็นร้อยเท่า เป็นร้อยเท่า เอส พี ดี อาร์ ที่ขายในวันหนึ่งสามตันสี่ตันเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วการ trading ใน Exchange Market เนี่ยวันหนึ่งเป็นมากถึงเป็นร้อยตัน ไม่ได้เป็นแค่ สามสี่ ตันการที่บอกว่าไซปรัสหรือกลุ่มธนาคารกลางอื่นๆจะขายทองออกมา มันมันไม่มากเหมือนกับตัวเลขที่คุณนัทออกมาชี้ให้เห็นได้ว่า physical demand หรือ demand ทางด้าน jewelry ก็เจริญเติบโตขึ้นทำไมมันยังขายกันแล้วทำไมถึงยังตก เพราะว่าความเชื่อ ความเชื่อที่ว่าในที่สุดแล้วณขณะนี้เนี่ยการที่จะต้องมีสินทรัพย์ที่เป็นทองคำเนี่ยเอ่อเพื่อตรงนี้เนี่ยมันเริ่มลดน้อยลง พอความเชื่อตรงนี้มันลดน้อยลง สิ่งที่ นักลงทุนในระดับโลกคิด หรือพวกเราเราคิดก็คือตกลงถือแล้วมันได้กำไรหรือเปล่า คำถามที่ เอช พี ดี อาร์ เริ่มกลับมาว่าถือแล้วมันได้กำไรมากขึ้นแค่ไหน แล้วมันถึงจุดที่จะขายไหมนะครับ นั่นก็คือคำตอบที่มันออกมาในช่วงในช่วงนี้ก็คือว่างั้นฉันขายก่อนดีกว่า เพราะว่ามีสิทธิ์ที่ปลายปีนี้จะเห็นค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น เนื่องจากตัวเลขเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้น ฉะนั้นต่างๆตัวเลขเนี่ยมันมันผสมผสานกันมากนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับ factor เดียว ต้องบอกว่าถ้ามอง factor เดียวเนี่ยท่าน หลงทาง ฉะนั้นในจุดของราคาทองคำนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทั้งโลก ต้องเอามาเอามาแผ่แล้วมากางแล้วก็ตามมาดูกัน เรื่องของ physical ซื้อจนขาดตลาด มันก็ยังสามารถขายทั้งทั้งที่ให้ราคากดลงมาได้หนึ่งนาทีขึ้นสิบนาทีลงนะครับ คราวนี้เราก็เมื่อกี้ถามต่อว่าในเรื่องของ
การประเมินกรณีที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับผมใน <coughs> ขออภัยครับตลอดทั้งปีนี้เนี่ยในเรื่องของ scenario ว่าราคาทองคำที่มันอาจจะลงไปลึกมากๆอันนี้คือถามทุกท่านเลยนะครับผมหรือว่าจะกลับขึ้นมาเนี่ยสูงที่สุดมองไว้ที่เท่าไหร่
คือคือ คือมองว่า ผมคิดว่ามันยังตกไม่สุด
อืม
นะครับ
รู้สึกขนลุกเลย
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเอ่อ
ครับผม
แล้วไม่ใช่เรานะครับ หลายๆสำนักที่เป็นเครดิตที่ในระดับโลกที่ให้การยอมรับ เช่น Goldman Sachs หรือ Credit Suisse อย่างที่เมื่อกล่าวเมื่อเช้าเนี่ย ก็ยังมองว่าปีนี้ยังต้องตกอยู่ แล้วไม่ใช่ปีนี้ยังมองว่าปีหน้าจะตกต่อ
อืม
เกิดอะไรขึ้น ผมเคยพูดแล้วว่ามีสิทธิ์อย่างยิ่งที่ เอส พี ดี อาร์ จะขายหลุดพันตัน และตอนนี้เหลืออีกยี่สิบตันที่อาจจะหลุดแล้ว แล้วข้อมูลที่เยอะแยะแบบนี้เนี่ยถามว่า เอส พี ดี อาร์ ที่เป็น hedge fund ใหญ่ระดับโลกที่มีข้อมูล มีนัก research เป็นร้อยๆคน ถามว่าเขาไม่รู้เหรอ เป็นไปไม่ได้ เขารู้ เขารู้ลึก หรือเขารู้ในสิ่งที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำไป ฉะนั้นสิ่งที่ในเชิงของการวิเคราะห์หรือการลงทุนเราบอกว่าสิ่งที่เราเชื่อเราเชื่อในสิ่งที่เราเห็น ไม่เชื่อในสิ่งที่มันฟัง เพราะเราฟังมาแล้วว่าปีที่แล้วมันบอกว่าจะขึ้น สองพัน
อืม
แต่สิ่งที่เราเห็นตอนนี้เราอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่า
ครับ
ตอนนี้ถามว่าตกลงมีคนบอกว่าจะปีนี้ สองพัน กับอีกคนหนึ่งบอกว่าปีนี้จะ พันหนึ่ง ท่านจะเชื่อใคร ใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเชื่อในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วไม่ต้องไปมองไกลมองแค่ว่าในสิ้นเดือนนี้จะเอายังไงให้มันได้กำไรดีกว่า ถูกไหมครับเพราะหลายฝ่ายมองว่าโอ้ยมันจะต้องไปอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วมันทำไมตกวะในเมื่อจีนมันยังซื้อไม่หยุดผมเพิ่งกลับมาจากจีนมันก็แน่นจริงๆนะ มันซื้อไม่หยุดของไม่มีจริงๆหน้า หน้า factory เนี่ยก็ไม่มีทองส่งมอบ นะครับจนต้องขนทองออกไปจาก Central Bank หลอมกันอยู่ณขณะนี้นะครับก็อย่างที่ผมเรียนว่ากลไกทางด้านการเงินของโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว กลไกการเงินของโลกมันเปลี่ยนไปแล้วถามว่าในอดีตเมืองไทยกล้าลงทุนสองล้านล้านเหรอ ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นแต่ตอนนี้เห็นแล้วใช่ไหมครับเห็นไหมฮะ ในอดีตเราเคยกล้ากู้กันขนาดนี้หรือกล้าลงทุนขนาดไม่เห็นนะแต่ว่าตอนนี้โลกมันกลายเป็นเป็นเปลี่ยนเรื่องของเม็ดเงินที่โยกย้ายไปหาผลตอบแทนที่ดีกว่าในเมื่อบอนด์หรือพันธบัตรสิบปีตอนนี้ให้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นและมีความมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันธบัตรนี้คือพันธบัตรของอเมริกานะฮะซึ่งตอนนี้ผลตอบแทนดีขึ้นเรื่อยๆ ตราบใดที่บอนด์หรือผลตอบแทนพันธบัตรดีขึ้นเรื่อยๆทองคำ ไม่มีทางขึ้น ตราบใดที่บอกว่าโอกาสที่เศรษฐกิจดีขึ้นแล้วดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาอาจจะขึ้น เมื่อนั้นทองยิ่งดิ่งหัวเลย
อืม
ทองกลัวอย่างเดียวคือกลัวดอก เพราะอะไรเพราะทองมีมูลค่าสูง พอลงทุนไปนานๆมันไม่ได้มีผลตอบแทนในเชิงปันผลหรืออะไรทองคำมันมีผลตอบแทนในเชิง capital demand แต่ว่าแน่นอนผมเชื่อว่าราคาทองมันก็ไม่ได้ตกจนถึงจุดหนึ่งแล้วมันหมดค่ามันไม่ใช่แต่ผมกำลังบอกว่าในสิบสองปีมันเป็นปีนี้แหละที่ เป็นปีที่ปราบเซียน นะครับฉะนั้นถ้าเป็นปีที่ตรงนี้มันเป็นปีที่ปรับฐานใหญ่ ผมกลับมองว่าถ้ามันปรับตรงนี้แล้วจบใน หนึ่งถึงสอง ปีหรืออีกสามปี เราไม่รู้แต่อย่างน้อยผมมองว่าหนึ่งปีที่มันจะต้องปรับฐาน แล้วผมมั่นใจว่าปีนี้ผลตอบแทน ยังไงก็ไม่เกิน สองพันสี่ ถึงปลายปี หมายความว่าผลตอบแทนต้นปีกับปลายปีน่าจะต่ำกว่าศูนย์ หมายความว่าเป็นติดลบ นะฮะโอกาสที่จะเห็น สองพันสี่ เอาเป็นว่าปีนี้นะเราไม่มองไกลไปกว่านั้นอย่าไปมองไกลเพราะว่าแค่ทายเบอร์นาเก้เมื่อคืนก็ทายไม่ถูกแล้ว นะฮะแค่ห้านาทียังผิดเลยนะฮะฉะนั้นไม่ต้องไกลไกลเป็นว่าโอกาสอะไรอะไรมันก็มีในเมื่อแวดล้อมเบอร์นาเก้ที่ประกอบด้วย Fed Minutes หลายๆคนเริ่มมีเสียงบอกว่าน่าจะลด คิว อี แล้วเบอร์นาเก้จะทำอย่างไร ใช่ไหมครับฉะนั้นโดยภาพรวมต้องบอกว่า นักวิเคราะห์ทั่วโลกมองว่าโอกาสที่สิ้นปี เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาจะดีขึ้นตอนนี้เริ่มมีหนาหูแล้ว ชัดเจนมากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะ New Home Sale ที่ออกเมื่อวาน Existing Home Sale Manufacturing Index Consumer Confidence ต่างๆออกมาเริ่มดีขึ้นดีขึ้นแต่ดีไม่มาก ใช่ทุกอย่างก็ยังไม่ค่อยดี นะครับแต่ด้วยสภาพรวมๆเนี่ยจน เครดิตสวิสออกมาใช้ประโยคนี้ว่า ขนาดเลวร้ายขนาดนี้ ทองยังไม่สามารถขึ้นได้แล้วถ้าปลายปีมันดีกว่านี้แล้วทองมันจะขึ้นได้อย่างไร ฟังคำพูดกลับกันนะ ฟังแล้วงงไหมฮะ เพราะทองชอบอยู่บนความที่มันไม่ดี เพราะเราบอกว่าในเมื่อมันหายนะในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาแล้วมันยังขึ้นแค่ได้แค่นี้ตอนนี้มันคือจบในช่วงนี้แล้วฉะนั้นต้องรอหายนะรอบใหม่ นะครับหมายความว่าในระดับโลกไม่ใช่เมืองไทย อันนี้เป็นคำพูดของเครดิตสวิสรวมทั้งโกลแมนแซกด้วย ฉะนั้นท่านใดที่คิดว่าเลวร้ายในปัจจุบันปลายปลายปีถ้าท่านเชื่อว่าปลายปีเศรษฐกิจอเมริกาจะแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับจะตกต่ำท่านก็ต้องบอกว่าทองจะขึ้นได้ แต่ถ้าท่านคิดว่าเศรษฐกิจกำลังดีขึ้นทองตกแน่นอนเพราะอะไร ทองกับดอลลาร์มันอยู่คนละฝั่งและตอนนี้มันเป็นโลกของอย่างที่คุณเลิศบอกเป็นเงินหมุนโยก หมุนแล้วโยกหมุนแล้วโยกไปจุดใดจุดหนึ่งโดยใช้ paper money เป็นลักษณะของการเคลื่อนย้ายเม็ดเงิน บ้านเราเศรษฐกิจดีนักหนาเหรอ เปล่าแต่ทำไมมันแข็งก็มันโยกเม็ดเงินมาเมืองไทย เพราะมันสำรวจแล้วว่าใน ห้าหก ประเทศใน Southeast Asia ไทยมีเสน่ห์ดีที่สุด รวมทั้งด้านการเมืองด้วย ใช่ไหมครับก็เลยทำให้การเมืองเราดีจริงๆ นี่ท่านหัวเราะอยู่ไม่ใช่ผม
เยอะเลยนะ
นะครับก็เขาวิเคราะห์แล้วไงเขาเทียบกับพม่าไงฮะ
ครับ อืมอ่า
เขา เทียบกับพม่าเขาเทียบกับเวียดนามเขาเทียบกับลาวเขาเทียบอะไรเออบอกคือดีที่สุด มันดีไม่ดีที่ดูพี่เงินบาทแข็งค่าแข็งเอาแข็งเอานะฮะใช่ไหมครับนั่นคือเขาประเมินเรียบร้อยเลยจริงๆครับด้วยตัวเลขเขาจึงมา ทั้งที่เราไม่มีอะไรเลยมันแข็งเลย ถูกไหมครับเนี่ยครับคืออิทธิพลของการเคลื่อนย้ายเม็ดเงิน จน ยักษ์คนที่สามทนไม่ได้คือ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นบอกฉันทนมาสิบปีแล้วนะแกเล่นผิดกันปิมปั๊มเอ้ยฉันก็เอาบ้างดิอ่าก็คือทำอะไรครับทำ คิว อี ปั๊มเงินเพื่ออะไรเพื่อให้อ่อนเงินเยนจึงอ่อนในรอบ จะกี่ปีก็ไม่รู้นะครับตอนนี้หยอดอ่อนเอาอ่อนเอานะนโยบายคืออ่อนอย่างเดียว แล้วก็ทำให้นโยบายนี้ส่งผลคือเมื่อเร็วๆนี้ประกาศตัวเลข export ของจีนดีขึ้นอย่างมากมหาศาล ใช่ไหมครับฉะนั้นตรงนี้ครับมันเป็นเรื่องที่ราคาทองคำมันไปพันอย่างที่บอกมันไม่ได้พันเรื่อง factor เดียว สมัยก่อนมันเกี่ยวกับ demand supply อย่างเดียวจริงๆ แต่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ที่คอมพิวเตอร์ยังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ ยี่สิบ ปีมีคอมแต่มันไม่ได้เจริญขนาดนี้ มันไม่ได้มีระบบการเงินที่เข้าไปพัวพันกับระบบ electronic trading ขนาดนี้ ตอนนี้ต้องบอกว่าการที่มันตกผันผวนมันเป็นจากอิเล็กทรอนิกส์ทางนั้น ท่านโดยภาพรวมก็เลยมองว่าโอกาสที่ราคาทองยังอยู่ในแนวโน้มที่จะต้องปรับฐานนั้น ยังมีและยังมีไม่สุด ยังมีไม่สุดนะครับเขาไม่ได้สนใจฮะตอนนี้คนขายเขาไม่ได้สนใจว่าหน้าเหมืองต้นทุนเท่าไหร่ เขาสนใจว่าของที่เขาถือมูลค่ามันลดลงไป แล้วเขาก็จะขายมันออกมาก่อน ซึ่งคนที่พูดอย่างนั้นก็คือ เอส พี ดี อาร์ แล้วมันก็ขายจริงๆ ขาย สามสิบ วันไม่มีวันหยุดเลย มีหยุดอยู่วันเดียวเมื่อเดือนที่แล้วมันหยุดอยู่วันเดียวมันซื้อสามตัน แล้วอีกวันหนึ่งก็ขายกลับสามตันนะครับ
ครับ
ฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ <coughs> ภาพรวมเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่จะต้องมองจนกระทั่งเหมือนกับหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งในต่างประเทศบอกว่าเกิดการสู้ระหว่าง เอส พี ดี อาร์ กับแม่บ้านจีน
ครับผม
แม่บ้านจีนซื้อทองอย่างเดียวเลย เข้าคิวซื้อ เอส พี ดี อาร์ มันก็ขายอย่างเดียวไม่รู้ใครจะชนะ
ครับ
นะฮะยกแรกแม่บ้านชนะครับ เพราะสามารถดันราคาจาก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญแม่บ้านชนะยกที่หนึ่ง
อืม
จบยกที่หนึ่งภายในเวลาสองอาทิตย์ เอส พี ดี อาร์ ยังขายต่อแม่บ้านเริ่มพักฐาน <laughs> เลยร่วงจาก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย พอต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ตามจิตวิทยาคนซื้อและคนขายเป็นไงครับ มีใครอยากซื้อของแพงช่วยยกมือ แม่บ้านคนไหนชอบไล่ซื้อของแพง ในเมื่อซื้อมารอบหนึ่งแล้ว ใช่ไหมถามว่าแรงซื้อด้วยเงินจริงๆกับแรงขายด้วย hedge fund ส่วนใหญ่ใครชนะ ส่วนใหญ่ hedge fund ชนะ เพราะมันสามารถขายได้สิบเท่าของเงินที่มี
อืม
โดยใช้การ leverage เหมือน gold future ถูกไหมครับ ฉะนั้นก็โดยภาพรวมมันเป็นอย่างนั้นในเมื่อ sentiment ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ตลาดภาพรวมเป็น sentiment sentiment ก็คือมันเป็นในเรื่องของข้อมูลข่าวมากเลย ชัดเจนมากเมื่อวานมันล่อ sentiment กันอย่างเดียวเลยร้อยเหรียญเนี่ยนะครับ ฉะนั้นคำตอบมันก็คือว่าท่านจะอยู่รอดปลอดภัยอย่างไรในตลาดแบบนี้มากกว่า ถูกไหมครับ ท่านจะอยู่อย่างไร ฉะนั้นถ้าอยู่อย่างเสือ ก็ต้องเล่นในทิศทางขาลง ถ้าอยู่แบบช้างก็ต้องถือและหลับตาได้ คือต้องยาวจริงๆนะ ต้องยาวจริงๆ ตอนนี้ต้องยอมรับว่าต้องยาว แต่ไม่ได้บอกว่ามันจะหมดค่า ผมก็ยังมองว่าโอกาสที่จะไปต้อนรับท่านที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ยังมี
ปีนี้เห็นไหมฮะ
สอง ออกไม่ใช่ปีนี้
ไม่ใช่ปีนี้
อ่า บางคนบอกว่าไม่รู้จะจะเห็นถึงรุ่นลูกหรือเปล่า ก็บอกว่า เออไม่เป็นไรก็อาจจะถึงรุ่นหลานนะ นะครับ แต่ว่าเห็นแน่ เห็นแน่ เพราะอะไร เพราะเงินมันต้องด้อยค่าลงไป
อืม
มันต้องด้อยค่า ใช่ไหมครับ เราคงไม่เห็นก๋วยเตี๋ยวชามละสิบบาทอีกแล้ว ถูกไหมฮะ นะฮะ เราก็จะไม่เห็นราคาทองแบบบาทละ แปดพัน นะ นะฮะ ถ้าเห็นพวกเราก็คงนั่งไม่ค่อยได้นะฮะ นะฮะ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะป้องกันก็คือว่าจริงๆแล้วพอระบบการลงทุนตอนนี้มันมีเครื่องมือในการป้องกัน เช่นเครื่องมือใน Gold Futures ถูกไหมครับ Gold Futures จะช่วยป้องกันได้ ท่านที่เป็นร้านทอง ท่านต้องศึกษาแล้ว เอ๊ะทองนับเส้นไม่ขาดเลยเว้ย มีพันเส้นเท่าเดิม น้ำหนักมีสิบกิโลเท่าเดิม แต่มูลค่าสิบล้านมันเหลือแปดล้าน ถ้ายิ่งรวยมากยิ่งหายมากถ้าไม่กันนะ นะครับ มันก็เหมือน เอส พี ดี อาร์ ไง เหมือนกับ เอส พี ดี อาร์ จนคนมีคนอยากถามว่า เอ๊ะ ตกลงมึงต้นทุนเท่าไหร่วะ เอส พี ดี อาร์ เนี่ย ขายได้เรื่อยๆเลย เออ เขาบอกว่าอยากรู้ต้นทุนจริงๆคุณจะหนาวนะ เออ งั้นก็ไม่ถามดีกว่า เพราะว่ามันซื้อสะสมมาตลอด
อืม
มันซื้อสะสมมาตลอด มันก็เหมือนบ้านเราที่ฝรั่งเวลาซื้อหุ้นเธอเวลามันขายมันขายได้ทุกราคา ถูกไหมครับ เวลาขายฝรั่งเขาขายด้วยกลยุทธ์เขาไม่ได้ขายด้วยความคิดหรือความอยาก จึงอยากย้ำท่านนักลงทุนว่าตอนนี้การลงทุนในทองคำยอมรับว่ายาก แต่ว่ายอมรับว่ามันมีเสน่ห์มากทีเดียว ถ้าท่านจับเสน่ห์มันได้ แต่ต้องจับได้นะ นะครับ แล้วมันน่าจะจับได้ด้วย คือวันหนึ่งเนี่ยไม่ต้องเอามาก ขอให้ถูกทางแล้วจึ๊กออกไปแล้วทีเดียวกำไร ครึ่งเปอร์เซ็นต์พอยาวเยอะ วันละร้อย นะครับ แล้วทำได้ทุกวันจริงๆ กล้าท้า นะครับเห็นได้ทุกวันแต่ทำได้ทุกวันไม่แน่ใจ
หมายคุณหมอแค่ แค่เอาเอาให้ไม่ขาดทุนในแต่ละวันนี่ก็เหงื่อตกเหมือนกันนะ
ไม่ฮะ มันมีกลยุทธ์ ก็ต้องมีกลยุทธ์ แล้วก็มีเรื่องของวิชาการ มีเรื่องของกราฟเข้าไปปนนะฮะฉะนั้นก็บอกว่าจริงๆแล้วมันตกแล้วต้องสรุปว่ามันยังมีเสน่ห์ในการลงทุน
ครับ อ่า ครับผมจริงๆเวลามีค่อนข้างจะจำกัดแต่ว่าอยากจะให้แต่ละท่านเนี่ยช่วยสอนวิธีการเล่นทองคำที่เป็นภาวะของขาลงคือขาขึ้นเนี่ยทุกคน enjoy อยู่แล้วซื้อเท่าไหร่ก็กำไร